หากันเข้ามาเยอะจัดมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคนนี้นะครับ Bobber Black ปี 2018 กับเลขไมล์ 5,700 กิโลเท่านั้น มากับท่อโคนนะครับ เสียงโคตรดุฟังกันหน่อย โอ้โห 5,721 กิโลนะครับ โหมดปรับเอาได้เลยนะครับ Rain Road มากับสีดำด้านนะครับ crash bar มีให้ การ์ดหม้อน้ำมีให้ กันแคลงเครื่องมีให้ การ์ดไฟหน้ามีมาให้นะครับ ยางปี 2023 ใหม่ๆเลยนะครับ Michelin Commander มากับท่อโคนออกซ้ายออกขวา นี่ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับ โช้คหลังคันนี้ได้ Öhlins นะครับเพื่อนๆ ชุดไฟท้าย NRC โซ่หมุดทอง RK หล่อจบครบในที่เดียวสำหรับรถคันนี้วิ่งน้อยด้วยปี 2018 เอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับเพื่อนๆ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีคันนี้มาแล้วเราจัดทั้งเงินสดทั้งไฟแนนซ์นะครับ 429,000 บาทสำหรับเครดิตดีดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้น อยากได้รถหล่อๆโทรหาแชมป์ได้เลย จัดไป สวัสดีครับ